เอานี่ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผม 12Time นะครับมาเล่นเกมนี้อีกแล้วเหรอเกมเฮี้ยนี้อีกแล้วเหรอ
ครับผมสวัสดีครับนะก็บอกเลยเกมนี้นะครับมันมี
สวัสดีครับ
skin มาใหม่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ครับซึ่งผมก็สุ่มได้นะฮะ
บอกเลยใช่ผมไม่ซื้อครับผมไม่มีตังค์ครับผมนะจนครับเดี๋ยวเราจะมารีวิว
ใช่ครับ
แทนแล้วกันนะครับให้พี่มอนรีวิวแทนเรานะครับอะไรนะ
เอ่อตอนนี้ตีอะไรครับ ตอนนี้ตีอะไรครับ
ตอนนี้ตีสองสี่สิบเก้าครับกำลังเข้าสู่ตีสามนะครับนะก็เหมือนเวลาเดิมนะ
ที่สองสี่สิบเก้า สัส ครับผมป่ะกดเลยจัน
อืม ครับผมก็เราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับนะ
เลยดีกว่าครับอย่าให้เสียเวลานะฮะ
โอเค ใช่อย่าให้เสียเวลาโอ้โหบอกเลยนั้นเนี่ยพี่ตบเรียบนะ
โอ้โห ใช่หรอคือตอนนี้มี
อย่ามาแบบล่าเลี้ยว
skin แก๊กมาใหม่นะฮะ จากที่เราได้ไปอะไรวะ
ใช่ครับผม สุ่มกล่องมานะอ่า
อืม ก็เสียไปห้าร้อย
ใช่ครับผมเสียไปห้าร้อยได้มาตัวหนึ่งนะครับ
ถามว่าถามว่าคุ้มไหมก็มันก็ดีนะ
อุ้มลูกมาด้วย
ทำไมเขาชื่อเฟรมไงจะใครหล่าวะ
โอ้คนนี้ชื่อเขาเต็มครับผม นะ
ทำไมชื่อเขาชื่อเฟรมอะครับ
ชื่อเขานี่เต็มไปหมดครับคนนี้
<laughs> เฟรมไหนครับ เฟรมนั่นบอกว่า
อืมนั่นแหละครับนะมอนเราต้อง combo แล้วจริงๆเลยดีกว่า
โอเคครับผมมาเริ่มแล้วนะฮะเน้นดับแรกนะครับผมอยู่เลนคองพอดีเลยครับ
มา อ้วน ใช่เราก็ต้องไปเวทมันนะครับนะตามมาพี่อ้วน
อืม สิ่ง สิ่งที่เรา สิ่งที่เรา <laughs> สิ่งที่เราต้องการนะฮะ วันหนึ่งเสือน้องพี่เดินช้ามันเป็นน้องเดินเร็วจังเลยเนี่ย
ก็คือ ใช่เราต้อง มาเร็วๆสิไอ้อ้วนมึงเนี่ยแม่งน้ำหนักเยอะ
โอ้ยขอโทษ
กินเยอะไงบอกเลยกินน้อยๆพวกนี้แม่ง
โอ้ยฉันเดินช้าน่ะผิดไหมที่ฉันเดินช้า
ผิดผิดตั้งแต่มึงอ้วนแล้ว
<laughs> ดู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 คอยดูคอยดูคอยดู
เฮ้ยแพนด้าว่ะแพนด้าว่ะแพนด้าว่ะ
เฮ้ยจานจานจาน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กูเองกูเองกูรอเอง
มัน ไม่ไม่ไม่มันดึงผิดที่มันดึงผิดที่
เอา
เออ
เออสวย
เออ
นั่นแหละ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยได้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 ถอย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 อ้วนถอยอ้วนถอยก่อน
ใครโอ้โหได้บูได้บู ถอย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 อยู่ถอยอยู่ถอยอยู่ถอยอยู่
อ้วนมึงมี flicker ก็ flicker ไปก่อนอ้วน แตก
ไม่ฟิก
แตกแน่มือแตก
เด็กน้อยเด็กน้อยก็ flicker กัน
โอ้ย โอ้โหเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ flick ไอ้ที่หายเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวว่าจะดึงได้
อืม ถ้าดึงได้นี่ดึงเดี๋ยวมาดึงดอเลยนะ
โอ้โหดึงมาดึงเฮ้ยมันจะเวทบัฟเรา
เฮ้ยแป๊บนึงแปดวิ
โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
แปดวิเดี๋ยวป่าดึงให้
อุ้ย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 
เฮ้ยนั่นนั่นนั่นซูเปอร์มวยซูเปอร์โมก
อะไร อือหือ ซุปเปอร์มวยหัวแมน
อืม
เฮ้ยสวยม่อนแตกหนึ่งสวยพี่สวย
อืมเป็นไง
ต้องได้อย่างนี้ดิ
เล่นตัวไหนก็เก่งอะครับ
เออ
นะ
โอ้โห
ธรรมดา ไม่ต้องชม
ต้องได้อย่างนี้นะไมมอนนะ
เห็นว่าบูเราก็ได้เราได้ทุกอย่างเลยอะ
เออได้บูด้วยเนี่ยโคตรเฟี้ยว
หนึ่งหนึ่งแพนด้านี่กวนตีนแพนด้ากวนตีนว่ะ เราได้ทุกอย่างเลยครับทำเอาไงดีอะนะ
มาเร็วๆเอาหน่อยเอาหน่อยดันมา โถ่ซุปกูเหมือนกูเลยไอ้เหี้ยดันไม่โดนเหมือนเหมือนกันเลย
เชี่ยโมเลน
แตกด้วยแตกเองแน่มึงแตกแน่มึงแตกแน่มึง
ไอ้เหี้ยมันพูดอะไรว่าเกี้ยเขียนหมายแม่นเลย
อืม โอ้ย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 
เฟลดึงไม่โดนนะครับ
เยอะเกือบเกือบ
ผมดึงไม่โดนมาจาน
กลาง นี่กูต้องไปกลางใช่ไหมเนี่ย
เออ
เมื่อกี้เห็นซุปกลางอยู่
ไปเถอะไม่ได้แค่ซุปอะมีหลายตัวเลยอะ
กลับไปเถอะวันวานอ่ะมันม่อน มันไม้ม่อนได้ไหมได้ซุปป่ะ
โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่ อืมช่วยเพื่อนตบอยู่
กูเกือบล้านได้แล้วเมื่อกี้
แป๊บนึงอยากได้แพนด้าแต่พอดีว่า
เขาว่าน่ารักนะ
เลเวลค่ามันไม่เยอะ
เขาว่าน่ารักนะโพนี่อ่ะ
เอาดิสัตว์
ม่อน ระวัง
แพนด้าเกือบโดนละเกือบได้เกือบโดนแล้วอย่างนี้เนี่ย
แตกหนึ่ง
นะเจอเจอสวยพี่สวย สวยพี่สวย
ม่อนได้มีบิวสี่ยังโหยังเหรอ
ยังยัง
ถ้าบิวสี่แล้วมึงดูเดี๋ยวกูปั่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแก๊ง แก่งแบ้งด้วย
เรียกว่าคอมโบคอมโบ
คอมโบแก่งแบ้ง
โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนกูจะแตกกูจะแตก
วิ่งอยู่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 
อะไรอะไรซูเปอร์แมนอะไร อะไรซุปอะไรซุปอะไรซุปแต่กูหมุนไปแล้วนะม่อน
ไอ้เชี่ยผมฟิกผม
ซุปจะตายแล้ว
flicker ทำครัวแล้ววะ
นิดเดียว นิดเดียว
นั่งงงกับชีวิตตัวเองอยู่
อะไรถอยมา ถอยมาไมมอน
เมื่อกี้เมื่อกี้คือผมจะฆ่ามันได้แล้วผมดันกด flicker อะ
เห็นแล้วเมื่อกี้
คือแบบ มือแม่งลั่นอะ
ถ้าไม่กดน่าน่าจะได้มือมันลั่นไปเอง
มือมันลั่นอะ โอ้
โอ้โหทีมโหดเว้ย
โอ้ลุงลุงลุง ไหวไหมลุงไอ้เชี่ยคุณดัน
เฮ้ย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 โดนไล่โดนไล่
ดันติดคลิป
โห ไหวไหมนะไหวไหมนะ
มันมันพูดว่าอะไรว่าแกกับเกียกเหยียนไหมโก้ มันแปลว่าอะไรแปลให้ผมได้ปะ
เงียนเว้ย
โอ้มีอมควยตุยอมผมแฟดเกิดนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแตกเรียบร้อยโอ้โห
แฟดตามมาแฟดตามมาแฟดตามมา
ตามมาแล้วมาแล้วมาแล้วสี่อุ้ยอุ้ยได้ได้ดูดิโห
เฮ้ยดูดูไม่ได้
เดี๋ยว ดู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 
ไอ้เชี่ย
มึงอย่าเดินดิ
เอาห้ามเดินเหรอ
เออมันเดินแล้วมันหาย
เพิ่งรู้ ดูห้ามเดินด้วยเหรอก็เพิ่งเคยเล่นเพิ่งเล่นบอกว่า
ใช่ต้องห้ามทำอะไรเลย
เล่นเพิ่งเล่นตาสองตาปะใครมันจะไปตรัสรู้ล่ะ
เอาเมื่อกี้กูเห็นมึงเล่นกันแล้ว อ๋อโอเคโอเคโอเคไม่ถามวะครับ
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาพี่มาแล้วไมมอน
แฟดโอ้โหแฟดเอือ
ช่วยได้เท่านี้แหละโอ้โหพี่ไมมอนกูแตก
สวยพี่สวย เนี่ยก็มันเพิ่ง
เฮ้ยมันเอามังกรน่ะ
มันเพิ่งเล่นน่ะผมผิดผมผิดอะไรอ่ะ โอ้
เฮ้ย โดนได้ไงวะ
เชี่ยกดติดน้ำเพี้ยเนี่ย
เนี่ยเห็นว่าเดินแล้วมันจะหายเลยเฮ้ยบนโดนว่ะ เอาไอ้เคียแพนด้าเอ้าผมกดอันติไม่ทันครับพี่มอน
พี่เป็นพี่ดึงพี่ดึงไม่ได้จ้ะ
ผมกดอันติไม่ทันครับ ผมแดกไม่ทันครับ ผมเข้าใจครับว่าซุปมันดึงยากนะครับ
มัน มันบินเร็วเกินไป
ใช่ครับมันบินเร็วเกินไป
คือปกติผมรู้ป่ะครับผมไปเล่นใช้ทักษะแก๊กผมไปฝึกทักษะแก๊กมาจากไหนคุณรู้ไหมครับ
จากไหนครับ
ตู้คีบตุ๊กตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันจังหวะการจับนี่ว่ะ
เฮ้ยไม่ ไม่เคยเห็นเหรอเวลาที่แบบตุ๊กตามันขยับอะไอ้แบบตู้แบบตู้ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยตุ๊กตาขยับเราก็ต้องแบบดึงให้ทันอะ
อืม โอ้แล้วได้ไหมครับ
ดับพี่แล้วนะ อืม
เอามันเสีย
ไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนดัน หวยเอ้ย
อยากจะบอกให้นะครับถ้าโดนสตันก็หยุดหยุดดึงเหมือนกันนะครับ ไอ้หยุดไอ้นี่นะครับหยุดอันติเหมือนกันนะ หยุดดูดอะ
จริงอ่ะ
จริงครับ
เพิ่งรู้
แล้วมึงแตกกันหมดเลยเนี่ยไอชิบหาย จบแล้ว
พยายามเล่นให้ไม่ขยะแล้วนะ
พังหมดแล้วใช่ไหม
แต่มันทำได้เท่านี้จริงๆ
ซุปอะไรของกูเนี่ยมึงแรงคอนจริงไหมเนี่ย
ผมพยายามผมพยายามเล่นสุดชีวิตแล้วนะผมได้เท่านี้จริงๆนี่คือทั้งหมดที่ฉันมี
โอ้ โอ้
โอ้โหตายตายตาย
ไม่ตายหรอก
ลาก่อนแฟด ลาก่อนแฟด
กูโหด กูโหดกูไม่ตาย I am the friend you know I am the friend นี่แรงคอนเล่นอย่างเงี้ย
โอ้
มันมีดีนายไหม กู
เอ้ย
อยากดีนายป้อม
ปูมป้อมแตก
ไอ้สัตว์เอ้ยกูอยากดีนายป้อมซะหน่อย ยังไงเนี่ยเกมเนี้ย
ว่าไงครับแล้วแต่คุณนะครับ
เกมนี้รอรอเอ้ยมันโอ้โหได้วะมอนมีอันติอะมึงจะดูดโดนไหมเนี่ย
มี
มึงจะดูดโดนไหม
ไม่รู้
ต้องถามก่อนจะดูดโดนไหมถ้าโดนมึงจะได้อันติ เลนบนเลนบนจะแตกแล้วเอาเลนบนดีกว่า
ดู ดูจากวิธีการจับแล้วกันนะเดี๋ยวคอยดูพี่จับพี่จับให้สักตัวตัวไหนตัวไหน
โอเคโอเค เนี่ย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 
โอ้เธอ
เฮ้ยสัตว์เอ้ย บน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 
เอาตัวไหนตัวไหนตัวไหนบอกพี่มามา
โอ้โหซุปไม่ไม่รู้งานว่ะ
บอกพี่มาน้องน้องจะเอาตัวไหนน้องบอกพี่มา
กูอยากได้ป้อม ซุปอีซุป
อยากได้ตัวไหนอยากได้ตัวไหนบอกพี่มาเดี๋ยวพี่จับให้
อยากได้อีซุป
อยากได้ซุปเหรอซุปไม่อยู่ละ
ครับผม
อ๋อซุปอยู่นั่นเหรอ มองไม่เห็นขอโทษที
แม่งทีเดียวแตกเลยสัตว์ มันแรงจังวะ เออ ม่อนเพื่อนวิ่งแล้วม่อน เพื่อนวิ่งแล้วม่อน เออดูด
อืมอืม
ดูด
ไม่ดูไม่เป็น
กดดูดแล้วมันก็หยุดเลยปล่อย เลยปล่อยตัวเดินเลย นั่นแหละ
นั่นไงซุปมันซุปซุปมันนั่น
รอดไหมเนี่ย ม่อนจะรอดไหมเนี่ยเออซุปดันว่ะ ไป เอาพี่ซุปเจอพี่ซุปว่ะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย พวกเหี้ยอย่าตามกูมา
เอาแล้วไงกูว่าทีมเริ่มไปแล้วไอสัตว์
คุณรู้ไหมครับว่าคุณต้องควรให้สิทธิเสรีภาพคนไม่เคยเล่น
เอาแล้วมันเกิดแล้วไอ้จำมัมเกิดแล้ว
ไอ้จ้ำมัมตัวอะไรวะ
เจ เอ็ม ไง จำมัม
เชี่ยแม่งโอ้โหอยู่เฉยมากเลยอะ ฮึบ มาครับเดี๋ยวผมจะแบบจริงจังให้ดูนะฮะโอ้
กูอยากเห็นจริงจริงจังนานแล้วคอมโบในฝันเรายังทำไม่ได้แล้วมึงดูดห้าแล้วกูปุ่นเนี่ยอะไรเงี้ย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลยมาเลย
ไหนสัตว์กูไปแล้ว
ลองรวมไหม <laughs> รวมก็ตายเฮ้ยเรามีตัวสถานะสองตัวนะเว้ย
ไม่ ไหนมอน
อาจจะชนะ
นี่ซุปมันโดนไล่เนี่ยมึงเอาอีลินดิสได้แต่จบเลย
ได้อยากให้ดึงตัวไหนบอกมา
มึงได้แล้ว
บอกเฮียมา
ไม่น่าเอา execute มากูบอกเลย ดินดิสสวย
นี่ไง
ดูดิ
ใครผลักอ่ะดูแล้ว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 
ได้ได้เออกูหมุนแล้ว
มุนมีอะไร
แล้วมึงจะผลักกับพี่อะไรเนี่ย
ไอ้ซูเปอร์แมนผลักทำเพี้ยอะไรล่ะ
ตัดเลย
โอ้โหแม่งตัวกูรู้เลยแม่งตัวเฮี้ยนี่แม่งแบบ
ตัวทำลายทีมไฟกันเองไอ้สัตว์
มันไม่ใช่ตัวที่ดีเลยมันคือตัวทำลาย teamfight แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะแบบเห็นได้จ่าจ่า
เฮ้ยกำลังไป ดึงมามอน
ไปไหนจ้าโอ้ยเฮี้ยดึงพลาด
เกือบดีเฮ้ยโอ้โหได้ทีสี่ตัวเลยเว้ย
แต่
เอาว่ะ
เกลียดซุป <laughs> กูเกลียดซุปเห็นตอนผมดูดปะ
นี่ซุปแบงคอนนะครับนะ
ผมผมดูดเลยเว้ยแม่งผลักไปสี่ตัว
ไอ้ กูก็ไม่รู้จะตีใครดีรวมแต่แรกก็จบพิเก้ของจริงว่ะ มันอยู่ดีมอนไอ้สันเรด้ามึงไปไหนเนี่ย
ไม่ก็เผื่อแบบเขาเรียกว่าดัก
โอ้โอเคโอเคเฮ้ยนี่ไงดักดัก
ดักดัก
มานี่มานี่มึงมานี่มอน มานี่เลย
มาไม่ทัน
เอาดิ มึงดูดไม่ได้
หนีเอกหนีหนี
ไม่ได้ไหน
หนีเฮียหนี
มอน ช่วยเพื่อนก่อน
โอ้ว่ะ
มันมัน
ไม่มีดึงไม่มีดึงไม่มีดึงเอกไม่มีดึง
ช่วยกูด้วย
ไม่มีดึงไม่มีดึงเดี๋ยวช่วยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูกลับแล้ว
เฮ้ยมันมันมันอยู่มันอยู่
ไอ้เหี้ยเอาหมดก็เจอแผ่นได้สัส กูจะไปยังไงดี
เอาพี่เลยเพื่อนกูไม่ใช่
วัดวัดวัดนิดเดียว
เอามันไม่ได้ คิดว่าตัวนี้ตัว
เลือก
damage เหรอเฮีย มันคิดว่าตัว
ตัวขยะ
คิดว่าตัวเฮียนี่ตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันคือตัวขยะ
มันไม่ได้ตีแรงมากนะ มันเป็นตัวมันเป็นตัวรับส้นตีน
ตัวทำไฟไหนมอนทำไฟเลยดิทำเหมือนเมื่อกี้ดึงลินดิสอะจบเลย
เอาตัวไหนตัวไหนตัวไหนบอกป๋ามา
ลินดิสไงไอ้จำมั่มอะ
จะหม่ำจะหม่ำแบบหนึ่งแบบหนึ่งเดี๋ยวป๋าดึงให้เดี๋ยวป๋าดึงให้นะ
ได้จบเลยจำมั่มอะ
รับ อืม
โอ้โหสวยมอนโอ้โหคือกูไม่อยู่ดิโอ้โหเนี่ยดูอย่างเงี้ยโอ้โหขโมยในฝันในสัตว์กูตาย
บอกแล้ว อือ โอ้โหควย
ถ้ากูได้นะเมื่อกี้มอนไอ้สัตว์ขโมยในฝันเลยอะ
โอ้ยอยากให้ดึงตัวไหนบอกป๋ามาเดี๋ยวป๋าดึงให้หมดอ่ะ
อือเอาตัวเดิมเลยครับ
ตัวเดิมครับทำไมชอบตัวนี้จังครับ
โอ้โหถ้าตัวนี้ได้คือเราชนะเลยครับ
ชนะเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้แล้วมาคอมโบในฝันเอกมาพร้อมนะ
มาดิกูรออยู่เนี่ย
รอรอป่ารอป่ารอป่าพุ่มนี้พุ่มนี้พุ่มนี้
เออพุ่มไหนก็ได้ไอ้เหี้ยกูได้หมดอะกูวิ่งทันเอ้ยเดี๋ยวมันมาชัวร์เลยกูมั่นใจมอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันมานี่นั่นๆมาแล้วมาแล้วมึงดึงดีๆนะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันเช็คป่าไอ้เหี้ย มันเห็นกู เฮ้ยมันได้ด้วย มอน มอน เออไอ้ที่มันโดนโอ้โหเพื่อนเราโดนลัดไอ้สัตว์เอ้ยโดนลัดของ
อืม
เฮ้ย ไม่เฟี้ยวเลยว่ะ
ดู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 
แพนด้าแม่งก็หน้าเนียนเนียน
เฉยมึงช่วยด้วยกูจะตายอีกแล้ว โคตรถึก
เอ้าเฮียติดเอ้า ม่อนกลางแตกม่อนกลางโดนเอ็นนะ กลางโดนเอ็นนะมึง
มอนเฮียอะไรมอนตายแล้ว
เอาเลย สัตว์เอ้ยกูแตกไอ้เหี้ย
ตัวแล้วเอ็นยังไงก็เอ็นเอ็นพันเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยโอ้โหสุดยอดเฟรมเฟรมไคเซอร์
โอ้โห
โอ้โห
โคตรเฟรมนี่แหละเฟรมไม่ใช่เฟรมนี่แหละเฟรมที่ต้องการไม่ใช่เฟรมอย่างนั้น
นี่แหละเฟรม เออ พี่เฟรมศูนย์แปดไม่เอาเฟรมแจกเบอร์
<laughs>
ดูไม่ต้องการ
กูไม่ต้องการ
กลายเป็นว่าเราต้องเดฟแล้วแพนด้าแม่งเอาอ่ะเมื่อกี้กูติดหินที่สัตว์แตกเลย
เฮ้ยครั้งนี้ผมให้ผมเอาจริงป่ะ
จริงดีครับผมรอพี่มันเอาจริงเลย
ผมเอาจริงมาตั้งนานแล้วครับก็ผมก็คุณบอกให้ผมคีบตอนไหนผมคีบได้หมดป่ะ
เอ้ยสวยสวยสวย
แต่คุณไม่ไม่มันไม่มีใครร่วมกูทีมไฟเลยอะเหี้ย
มาอันนี้กูมาแล้วเนี่ยมามามาตอนนี้ได้ตอนนี้
ปล่อยกู lonely มากอะไอ้สัส
ไอ้กูว่านะมอนเดี๋ยวมันมาเอาป้อมเรามันกำลังจะดักอยู่เชื่อกูไหม
ไม่ต้องห่วง
ดูเลือดป้อมเราดิเลือดไอ้บ้านบ้านบ้านแหลกใหญ่แล้ว
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวป่าเคลียร์ให้
กันเดี๋ยวเฮ้ยมึงดึงลินดิสมา
เฮ้ย
จบเลย
มันเป็นเพื่อนกันอะ
กูก็อยู่เนี่ย มอน มึงมันจะเอาอะ เอาเชี่ยมึงเอาตัวใครก็ได้ไอสัตว์เจ็ดแม่แตงหมดอะเออ
นี่เลยนิดอะเอ้ยดูแล้วดูแล้วดูแล้ว คอมโบในฝันได้คอมโบในฝันแล้วเอก
เออ โอ้สวยหมดอะมอนจังหวะเนี้ยโคตรแจ่มไอ้เชี่ย จังหวะนี้สวยสัตว์รัสเซียไนจีเรียอินเดียอินโดนีเซียนาเนียโคลอมเบียอุจิเลีย
โอ้เอาไงต่อ
แตกสวยเอาเชี่ยเอาไงต่อไอ้สัตว์ฆ่าต่อดิครับ
เอานี่ไงเอาตัวนี้ดิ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 
ฆ่าต่อดิ จะถามได้ไงเอาเลยเอาไงต่อ
อืมอืมอยากดึงอยู่นะแต่ไม่มีแรงดึง
เนี่ยเอาไงต่อฆ่าดิโอ้จีจีโอ้โห โอ้โหเนี่ยคนมันโหดนะครับทำไงอะครับ
แก๊กโหดครับสิ
ทำไมเดอะแฟตมันโหดอย่างเงี้ยครับ
แก๊กโหด
ไม่อยากจะคุยอะน้องนะ
แก๊กโหด
แต่ว่ามันมันโหดจริงๆอะครับ
แก๊กโหด
โอ้ขยะแก๊กอะ สกินก็ขยะ
skin ร้อยสองร้อยแม่งขายเลยขายสักข้ามขายโอ้
โอ้โห จีจีอะครับดูดิมันใช้แค่เกาะโล่หลังมาดูดอะโอ้แค่เนี้ย
ย โอ้
ห้าร้อยบาทโอ้
<laughs> ไอ้เกียแม่งไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยสัส
โอ้โหเฟรมไงจะใครล่ะโอ้โหเขาคนดีด้วยนะปุ๊ฟันครับผม
ถ้าเกิดเทียบระหว่างให้ผมเล่นจากการที่ดูผมเล่นมาสามคลิปนะเว้ย
มึงเล่นบัตรไป
บัตรบัตรโอเคสุดอะ
<laughs> นั่นไงกูกะแล้วมึงจะเล่นบัตรใช่ไหม
ไม่รู้อะ ความความความคิดผมคือบัตรบัตรบัตรเป็น
โอ้โห
ใจรักสุดละ
สิบจุดแปดนะครับ เนี่ย
<laughs>
โอ้
โอ้ยเหี้ยครบสามสิบครั้งแล้วโอเค
โอเคนะ
ก็คลิปนี้เนี่ยผมขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะครับนะสำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์
ครับผม ครับ
subscribe พวกเราด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใช่ครับผม บ๊ายบายครับผม see you เจอกันครับบาย